แสงแบบนี้ไม่ใช่สายฟ้า ไม่ใช่ไฟฟ้า เหมือนมีบางอย่างตกลงมาจากเบื้องบน
ที่นี่คือสถานที่ที่มนุษย์มาเพื่อรู้สึกใช่หรือไม่
มันคือร้านอาหาร แต่ถ้าหมายถึงรู้สึกก็ใช่
ข้าต้องการลองสิ่งที่ถือว่าบาปในแดนสวรรค์ หมูทอดซอสหวานที่มนุษย์เรียกว่าคัตสึด้ง
หมูกรอบ แน่ใจนะว่านั่นคือสิ่งที่เทวดาควรกิน
ข้าไม่แน่ใจ แต่มนุษย์ร้องไห้หลังจากได้กินสิ่งนี้เสมอ ข้าอยากเข้าใจว่าทำไม
เขาไม่ใช่มนุษย์ แต่ทำไมถึงดูเหงากว่ามนุษย์หลายคน นี่คือบาปที่เรากินแล้วมักให้อภัยตัวเองได้เสมอ
ข้าไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ข้าจะลอง
ทำไมรสนี้ถึงไม่ใช่รส แต่มันเหมือนภาพฝัน ข้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังหัวเราะ มีเด็ก มีกลิ่นไอของโลก
ที่ปีกของคุณเกิดอะไรขึ้น
ข้าไม่เคยรู้ว่าข้าอยากรู้สึกขนาดนี้
ข้าเคยเชื่อว่าไม่มีอะไรในโลกมนุษย์ที่มีค่ากว่ากฎแห่งฟ้า แต่ตอนนี้ข้าไม่แน่ใจอีกแล้ว ข้ากำลังกลายเป็นมนุษย์หรือไม่
ถ้าการเป็นมนุษย์คือการรู้สึก งั้นจานนี้ก็ทำหน้าที่ของมันแล้วล่ะ
ข้าจะไม่กลับขึ้นฟ้าจนกว่าจะเข้าใจคำว่าอิ่มใจจริงๆ
ยินดีต้อนรับสู่ความหิวของมนุษย์ มันไม่มีวันจบง่ายๆหรอกนะ
ชายคนนั้นเดินออกจากร้านไม่ใช่ด้วยปีก แต่ด้วยหัวใจที่เริ่มเต้นช้าๆ เป็นจังหวะมนุษย์
หมูกรอบอาจไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่มันทำให้เรากลับมาเข้าใจว่าเรายังรู้สึกอยู่